สวัสดีครับ ช่องแจ่มนะครับ คนบ้านนอกเข้ากรุงนะครับเนาะ กดติดตามนำเด้อครับเด้อ ตอนนี้คนติดตามหน่อยแฮงครับ เป็นกำลังใจให้แน่ครับ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์นะครับ กดแชร์ให้พี่ให้น้องได้สู่ได้เห็นได้ฟังกันนะครับเนาะ นะครับเนาะ อย่าลืมนะครับ กดแชร์เสร็จแล้วกดกระดิ่งนำแน่เด้อครับเด้อ ติ๊ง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  สุดท้ายขอบคุณหลายๆ ครับ ครับผมก็สวัสดีครับ นั่นนี่ก็มาบอกวิธีการนะครับ เดินสายไฟนะครับ นี่ครับ ข้างล่างนี่ ห้องล่างนี่เป็นเดินสายไฟเป็นแบบไอ้ตีกิ๊บนะครับ ตีกิ๊บนะครับ อันนี้เดินท่อนะครับ ปกติได้เดินท่อนี่มันข้างเทิงนี่มันสิเป็นไอ้กล่องแยกนะครับ กล่องแยกนะ มันสิเป็นกล่องแยกนะครับ แต่ผมบ่มักนะครับ ผมก็เลยคิดเอาว่าต้องใส่กล่องแยก แต่ว่ามันมีความยากก็คือการร้อยสายไฟ ข้อแรกคือร้อยสายไฟลำบาก เนื่องจากว่ามันแน่นนะครับ ข้อสองนี่ คันเฮาสิร้อยสายไฟนะครับ สิซื้อสายไฟลักษณะนี้นี่ ขอแนะนำนะครับ นะครับ ที่มีหุ้มฉนวนหุ้มนี่ครับ ขอแนะนำเนาะ ซื้อแบบสายเดียวเนี่ยฮะ ต่อเอานะครับ มันสิเร็วนะครับ มันสิง่าย อันนี้ผมใส่ท่อ 25 มิลนะครับ สีขาว 25 มิลนะครับ แค่มันสีเหลืองนี่มันสิมี เอิ้นว่าหยัง ท่อ 20 มิลนะครับ อันนี้มันบ่มีนะครับ สีขาวบ่มีก็จะเป็น 25 ไปเลยนะครับ เนาะ อันนี้คันมันร้อยจังซี่มันสิร้อยยากนะครับ เนาะ อันนี้ ทีนี้มาเบิ่งอีกเทื่อนะครับ สายไฟนะครับ สายไฟเนาะ สายไฟที่ผมซื้อมาเนี่ยมันมีสองแบบนะครับ เห็นบ่ครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นสายไฟนะครับ สีดำ สีเทานะครับ แล้วก็สีเขียวเนาะ เบิ่งเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ นี่ครับ สีเขียวนะครับ อันนี้ยี่ห้อนะครับ TIS นะครับ นี่ TIS นะครับ เนาะ อันนี้ 2 คูณ 2.5 แล้วก็สายกาวเนี่ย 1.5 นะครับ มาเบิ่งสายไฟตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไอ้คันมันซื้อยี่ห้อ TIS นี่นะฮะ มันก็สิได้กาวนี่ฮะ สายดินนี่นะ 1.5 นี่ 1.5 เห็นไหมครับ เนี่ย สายดิน 1.5 ก็คือสายนี้ครับ น้อยเดียวครับ นี่ 1.5 น้อยเดียวครับ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ 1.5 นะครับ คันมันซื้อแบบนี้นะครับ ยี่ห้อ KTO เห็นไหมครับ KTO เนาะ ตัวนี้นี่2คูณ 2.5 คูณ 2.5 นะ สายดินนี่คือ 2 นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ สายดินนี่สิใหญ่กว่าปกตินะครับเห็นไหม สายดินก็สิเป็นสายเหลืองเหลืองเขียวคาด นะครับเหลืองคาดเขียวเนาะ นี่ครับเหลืองคาดเขียว อันนี้สายสีน้ำเงินนะครับผมจะเอาเป็นสายไฟนะครับ สายไฟนี่ภาษาช่างเขาเรียกว่าสายลายนะครับอันนี้ก็สีเทานี่ไอ้สีน้ำตาลนี่ก็จะเป็น สาย neutral หรือว่าสายดินนะครับ มันก็ประมาณสายดินเนาะ สายลบนะครับขั้วลบกับขั้วบวกเอาง่ายๆนะ นี่สายดินต่างหากก็คือสายนี่ไอเขียวเหลืองนี่เนาะ แต่ว่ายี่ห้อนี้นะครับ สีเทา นะครับ สีเขียวแล้วก็สีดำ สีเทานี่ผมสิต่อเป็นไฟนะครับสีเทาสิต่อเป็นไฟนะครับ ส่วน สีเขียวนี่ก็ปกติอยู่แล้วนะครับนี่ ก็เป็นสายดินนะครับอันนี้ก็สายลบนะครับ สาย neutral นะครับภาษาช่าง นะครับ line ground neutral นะครับ สายไล่นี่ก็สายบวกสาย neutral นี่ก็สายลบนะครับแล้วก็สายกาวนี่ก็คือสายดินเนาะอันนี้นะครับฝากนะครับขันมันสิเดินสายไฟนะครับเนาะ อันนี้เวลาเขาต่อเขาก็ต่อจำนะครับจำใส่กันเอา ผมจะเอาสีน้ำเงินกับสีเทานี่เป็นสายไฟนะครับสายไล่ผมก็ต่อจำอันนี้สายบ่พอครับผมต้องต่อเนาะบ่อยากต่อนะครับ โอเคครับอันนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมเฮ็ดแล้วนะครับ อันนี้ผมเดินปลั๊กลอยเนาะ ลอยนะครับนะผมใส่สามขาหมดนะครับ ไอ เป็นกาวแบบมีกาวนะครับ นะครับนี่ นะครับแบบมีกาวนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับกับการใช้ไฟนะครับบ้านนะครับคันเฮาเฮ็ดเองได้เฮาก็เฮ็ดเลือกแต่สิ่งดีๆให้บ้านเจ้าของนะครับเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือหลอดไฟนะครับหลอดเล็กนะครับเพราะว่า จะได้ประหยัดพลังงานนะครับนี่ครับประมาณนี้ นะครับ โอเคครับ มาเบิ่งครับสุดท้ายนะครับอันนี้เรื่องไฟนะครับ นี่นะครับ ตู้ไฟนะครับต่อเรียบร้อยนะครับนี่ครับ มันสูงนะครับต้องขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ โอเค นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ตู้จ่ายไฟหรือภาษาช่างเขาเรียกว่าตู้ consumer นะครับ consumer เนาะ อันนี้ครับ ผมเอาสายสี ฟ้าเป็นไฟนะครับ แล้วก็เอาสายสีน้ำตาลนะครับ เป็นกาวเป็นนิวตันนะครับแล้วเป็นสายลบนะครับ โอเคครับ แล้วแต่นะครับเบิ่งสายใดเป็นสายหลักนะครับ เดี๋ยวสิไปยกคันเอาขึ้นนะครับว่ามัน โอเคบ่สิทดลองว่าไฟแต่ละดวงใส่ได้บ่นะครับโอเคครับ ทีนี้ผมสิซับนะครับ ซับไฟนะครับ โอเคนะครับตัวกันดูดก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัว นี่ตัวกันดูดนะครับ มันมีปัญหามันสิตัดนะครับไอ้ตัวนี้นะ เห็นไหมครับนี่ มีปัญหามันสิตัดทันทีนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งก่อนว่า ไฟในตัวบ้านนะครับ ไฟในตัวบ้านก็คือตัวนี้นะครับโอเคบอ นะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งไฟในบ้านนะครับโอเคครับอยากเข้านะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ เฮามีการซับนะครับ ยกเบรกเกอร์นะครับยกเบรกเกอร์เบิ่งว่าไฟมันสิหุงบอนะครับ โอเคนะครับปุ๊บ มาแล้วครับเนาะหุงแล้วไฟหนึ่งดวง นะครับ ดวงที่สอง ครับมาแล้วนะครับโอเค นะครับ
สุดท้ายก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ